สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมการสปอยหนังของช่องคุณพ่อบ้านจ้า และสำหรับวันนี้เราก็จะมาพบกับการสปอยซีรีส์จีนเปาบุ้นจิ้นในตอนที่สาม สำหรับความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่แม่นางฉีอินได้รับการคุ้มกันเพื่อมาเป็นพยานจากมือปราบหลัว และจอมยุทธจันเจ้าและจอมยุทธน้อยอ้ายหูเข้ามายังเมืองไคฟงอย่างปลอดภัย และในตอนที่สามนี้ เนื้อหาจะเป็นยังไง ทุกท่านมารับชมรับฟังกันได้แล้วครับสำหรับเนื้อหาใน อี พี ที่สาม ฉากแรกในระหว่างที่ท่านเปากำลังปรึกษาหารือกับท่านราชครูและองครักษ์จันอยู่นั้น ท่านราชครูจึงได้ออกความเห็นว่าควรจะเรียกแม่นางลี่อิงมาสอบถามข้อมูลเพื่อเป็นพยานในการมัดตัวเจิ้นหลิงที่เป็นน้องชายของเจิ้นอี้เฟย เพื่อเวลาขึ้นศาลจะได้เจิ้นหลินนั้นจะได้ไม่รอดตัวไปได้และท่านเปาจึงได้สั่งให้วังเฉามาฮั่นจางหลงเจ้าหูไปเชิญตัวแม่นางลี่อินมาเพื่อสอบถามข้อมูล และในทางด้านของแม่นางลี่อินที่ได้เห็นมือปราบหลัวยืนเฝ้ายามเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับตนเองข้ามวันข้ามคืน ก็ยิ่งเพิ่มความรู้สึกดีๆที่มีต่อมือปราบหลัว และก็ทำให้แม่นางลี่อินนั้นตกหลุมรักมือปราบหลัวอย่างเต็มหัวใจและในระหว่างที่จางหลงและเจ้าหูเชิญตัวแม่นางลี่อิงเข้าไปพบใต้เท้าเปา ก็ปรากฏว่ามีจอมยุทธผู้หนึ่งที่แอบเข้ามาในศาลไคฟง และนำจดหมายเข้าไปวางไว้ในห้องพักของแม่นางลี่อิน ตัดฉากมาที่บ้านของผู้จ้างวานฆ่า ตอนนี้ลูกน้องคนสนิทของเจิ้นหนินได้มาต่อต่อว่าผู้จ้างวานฆ่าว่าทำไมนักฆ่าที่ท่านจ้างไปไม่ยอมลงมือ ตอนนี้แม่นางลี่อินได้เข้ามาที่จวนศาลไคฟงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านผู้จ้างวานฆ่า จึงตอบรับปากไปว่า เดี๋ยวข้าจะกำชับ นักฆ่าให้ลงมือ ก่อนที่แม่นางลี่อินจะให้ปากคำกับใต้เท้าเปาอย่างแน่นอน ในฝั่งของแม่นางลี่อินก็ได้ให้ปากคำกับท่านกงชุนเช่อ และ ต่อหน้า ใต้เท้าเปาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทางนี้ท่านกงชุนเช่อ จึงเกิดความสงสัยว่า ถ้าหากว่า เจิ้นหนิน ยืนการว่าไม่เคยพบเจอ แม่นางลี่อินแล้วจะทำยังไง ทางแม่นางลี่อินก็ได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็บอกว่า เชื่อข้าเถอะใต้เท้าเปาข้าไม่โกหกท่านอย่างแน่นอน ซึ่งใต้เท้าเปาก็รู้ดี ว่าคำพูดของแม่นางลี่อินนั้นไม่มีคำพูดใดเลยที่โกหก แต่ ในทางการสืบสวนคดีจำเป็นต้องมีหลักฐานข้อมูลที่แน่ชัด ก่อนที่จะเอาผิดคนคนนั้น ถึงแม้ที่จะรู้แก่ใจว่าคนคนนั้นกระทำผิดอยู่แล้วก็ตาม ใต้เท้าเปา จึงเสนอว่าให้แม่นางลี่อินลองนึก ว่าจะมีหลักฐานอะไร ที่บ่งชี้ว่า ได้พบเจอ กับเจิ้นหนิน ซึ่งแม่นางลี่อินก็ได้ ย้อนนึกไปถึงอดีตในวันที่เจิ้นหนินลงมือข่มขืนตน หลังจากที่ข่มขืนเสร็จ ก่อนที่เจิ้นหนิน จะใส่เสื้อผ้าเจิ้นหนิน ปรากฏว่า มีไฝสามเม็ดอยู่ที่กลางหลัง ของเจิ้นหนิน ซึ่งท่านราชครูก็ได้ลองให้ แม่นางลี่อิน วาด ไฝสามเม็ดที่อยู่บนหลัง ของเจิ้นหนินไว้เพื่อเป็นหลักฐานขณะที่ดำเนินการไต่สวนเจิ้นหนิน และแล้ว ทั้งพยานบุคคล พยานหลักฐาน พยานเอกสารต่างๆ ก็พร้อมที่จะปิดคดี ซึ่งเหตุการณ์กำลังจะดำเนินไปได้อย่างสวยงาม คดี กำลังจะสิ้นสุดลง แต่อยู่ๆ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นก็คือ จอมยุทธที่บุกเข้า ห้องของแม่นางลี่อิน นั่นก็คือ นักฆ่าโกหลง ซึ่งในครั้งก่อน เป็นบุคคลที่มีพระคุณกับแม่นางลี่อิน ก็คือเคยช่วยเหลือแม่นางลี่อิน พ้นจากการถูกวางยา และในจดหมายนั้นก็ระบุว่า เราออกไปพบกัน ที่หลังสวน ของศาลไคฟง ในส่วนของแม่นางอ้ายหู หลังจากที่กลับมาจากการดื่มน้ำชากับท่านกงชุนเช่อกับจอมยุทธจันเจ้า ก็ได้กลับเข้ามาอารักขาแม่นางลี่อินเหมือนเดิม ในขณะที่เข้ามาในห้องก็พบว่าแม่นางลี่อินไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว เจอเพียงแค่กระดาษแผ่นหนึ่งที่มีการนัดออกไปเจอที่หลังสวน แม่นางอ้ายหูได้เห็นอย่างนั้น จึงได้รีบออกตามหาแม่นางลี่อินในทันที ในระหว่างที่แม่นางลี่อินกำลังพูดคุยอยู่กับโกหลง ในระหว่างนั้น จางหลงและเจ้าหูที่กลับมาจากการลาดตระเวนจึงพบเห็นเข้าพอดี และได้ตามจับ แต่วรยุทธ์ของทั้งคู่ก็ไม่สามารถสู้โกหลงได้ โกหลงได้พาแม่นางลี่อินออกไปซ่อนตัวอยู่ณที่ที่แห่งหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถพบเจอได้ ในส่วนของท่านเปา หลังจากที่ทราบว่าแม่นางลี่อินถูกโจรลักพาตัวไป ก็ไม่ได้กล่าวโทษแม่นางอ้ายหู หรือไม่ได้กล่าวโทษกับจางหลงและเจ้าหูแต่อย่างใด เพียงแต่ปรึกษากันกับท่านราชครูว่า คดีนี้ดูท่าจะไม่ง่ายอย่างที่เราคิดซะแล้ว หลังจากนั้นท่านเปาจึงได้สั่งการให้จางหลงและเจ้าหูออกไปตามหาแม่นางลี่อิน ตามสถานที่ต่างๆในเมืองไคฟง ส่วนจอมยุทธอ้ายหูก็ออกไปตรวจตาหาว่าโจรนั้นได้พาตัวแม่นางลี่อินออกนอกเมืองไปหรือยัง ส่วนทางด้านจอมยุทธจอมยุทธจันเจ้า ก็ไปสืบหาในส่วนของผู้จ้างวานฆ่าที่มีสายข่าวบอกว่าผู้จ้างวานฆ่านั้นเป็นเศรษฐีคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองไคฟงนั่นเอง ในส่วนของโกหลง หลังจากที่พาแม่นางลี่อินมาอยู่ในที่ซ่อนตัว ก็ได้ไปต่อรองกับผู้จ้างวานฆ่า บอกว่าข้าขอต่อรองกับผู้จ้างวานฆ่าโดยตรงที่ไม่ใช่เจ้า ตอนแรกผู้จ้างวานฆ่าก็จะไม่ยอม แต่โกหลงก็บอกว่าไม่งั้นข้าจะปล่อยแม่นางลี่อินไปเป็นพยานที่ศาลไคฟงตามเดิม ผู้จ้างวานฆ่าจึงได้มาคุยกับเจิ้นหนินว่าโกหลงนั้นอยากมาต่อรองกับท่านเอง ซึ่งเจิ้นหนินก็ได้ตอบตกลง ว่าข้า จะพบกับโกหลงด้วยตัวข้าเอง และหลังจากที่เจิ้นหนินได้ พูดคุยกับโกหลง โกหลงจึงยื่นข้อเสนอว่า ข้าไม่ต้องการค่าจ้างเพิ่ม แต่ข้าต้องการเพียงแค่ หยกขาว ที่อยู่ติดตัวกับเจิ้นไท่เฟย ซึ่งในตอนแรกเจิ้นหนิน ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด และข้าก็จะไม่ไปพบเจิ้นไท่เฟยด้วย ทางด้านโกหลงจึงได้กล่าวว่า ท่านก็ลองคิดดูแล้วกัน ระหว่างหยกขาวชิ้นเดียวกับชีวิตน้องชาย เจิ้นไท่เฟย จะเลือกอันไหน แล้วพรุ่งนี้ ข้าจะมารอคำตอบจากท่าน ว่าแล้วโกหลงก็เดินจากไป หลังจากนั้นโกหลง จึงได้ เข้ามาพบแม่นางลี่อิน เพื่อเอาข้าวเอาน้ำมาให้แม่นางลี่อินได้กิน แม่นางลี่อิน จึงได้ ถาม ว่าท่านมีนามว่าอะไร โกหลงจึงบอกว่า ข้ามีนามว่าโกหลง แม่นางลี่อินได้ยินอย่างนั้น ก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะ โกหลงนั่นเองที่เป็นคนฆ่า เมียและลูกของคนที่ตนเองรัก ในฝั่งของเจิ้นหนิน หลังจากที่ ได้ฟังการต่อรอง ของโกหลง ซึ่ง ตนเองนั้น ไม่สามารถ ที่จะเข้าไปพบเจิ้นไท่เฟยได้ เพราะมีความหลังบางอย่างเกี่ยวกับ หยกขาวชิ้นนี้ จึงได้สั่งให้ ลูกน้องคนสนิท ไปแจ้งกับผู้จ้างวานข้าว่า ระดมมือข้าทั้งหมดมากำจัดโกหลงซะ จ่ายเท่าไหร่ข้าไม่เกี่ยง และแล้วก็จบลงไปนะครับสำหรับ การสปอยหนังซีรีส์เปาบุ้นจิ้น ใน อี พี ที่สาม สำหรับตอนหน้าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง หยกขาว ที่อยู่กับเจิ้นไท่เฟย มีความสำคัญยังไงกับโกหลง มีความผูกพันยังไงกับเจิ้นไท่เฟย และเจิ้นหนินจะเป็นเครื่องมือ ของโกหลง หรือไม่ยังไง ฝาก กดติดตาม และรอรับชมคลิปการสปอย ซีรีส์เปาบุ้นจิ้นตอนที่สี่ตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ